ความเดิมตอนที่แล้ว
เกรียนดีเกรียนดีน่ารักน่ารัก
ขอโทษครับพี่ผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะเฮ้ยปกติก็ไม่รู้อ่ะปกติก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผมมา
เพื่อนๆไม่ได้เล่นแล้วครับ
กับพ่อครับพ่อผมเบอร์สอง
สวัสดีครับ
พ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยเชี่ยระเบิดโอ้ยเรียบร้อยผมช่วย พ่อไม่ได้แล้ว ผมขอโทษผมช่วยพ่อไม่ได้อ่ะ
อ่าตัวยีตัวยีพร้อมตายตัวยี โอ้ตายแล้ว
ผมจะเรียกเบอร์สี่เป็นพ่อแทนนะพี่เบอร์สี่ยัง ดูแบบว่ารักผมมากกว่าพ่ออีก คำแล้วผมไม่ใช่ตัวตลก
ในคลิปนี้จะเป็นการเฉลยความจริง
ฮัลโหลจบนานนี้ป๊าม้าไปนอนแล้วใช่ป่ะครับ
ใช่ครับผม
โอเคครับ เอาตอนนี้เราจะเล่น safe safe เลยฝากกดหัวใจด้วยนะใครที่รับชมอยู่นะคะฝากกดหัวใจให้โซอีด้วยนะ
เนี่ยตรง
Okay, okay, okay.
All right.
Yeah. Wizzard Gaming เติมเกมทุกคนทุกที่ที่คุณเติมเกมเติมก็จะง่ายก็จะปลอดภัยตอบไปราคาถูกกว่าเติมเอง มีให้พวกคุณเลือกหลากหลายไม่ว่า add ไลน์หรือว่าแค่จะทักเพจเติมเกมในราคาพิเศษ Wizzard Gaming yeah let's go PUBG หรือว่า Valo ไม่ว่าจะ Free Fire หรือว่า ROV เติมถูกเติมง่ายเติมสบายกว่าใครแน่นอนก็ต้องเป็น Wizzard Gaming ไอ้ไม่ตอบไวแดชชูไม่นอนนิ่งเขาระบบตัวที่เว็บเดียวไม่มีชิงเข้าไปเติมเข้าไปเติมเกมที่ Wizzard Gaming yeah
นี่บ๊าบ้ามีหวานจุยหรือยัง
ไม่มีครับ
โอ้แม่ผมสูตร จีบแม่ผมเปล่า บ๊าบ้าอายุ
แก่ละ
เท่าไหร่นะ
33
33เหรอ อุ้ย
ใช่ครับ
ป๊าม้าผมสูตร ป๊าม้า
หมาม้ากี่ขวบลูก
มา
<laughs> ออกมากี่ขวบ
ม้า 25ป๊าม้า25ครับ
เอาจริงดิ
ใช่ครับไม่ต่างกันเยอะไม่ต่างกันเยอะครับมาม้าบอกมาม้าชอบคนอายุเยอะครับมัน
บอกมาม้าป๊าป๊าโสด
โอ้ได้เลยได้เลยผมบอกให้ โอ้โห3ตัวเลยอ่ะ ผมนึกว่ามีตัวเดียว เรียบร้อยผมไปเกิดใหม่ก่อนแล้ว
ไม่แน่ลงแน่ลงแน่ลง
ผมเมื่อกี้เยอะเกินไม่ได้ยินสักตัวเลยอ่ะ
Why you so cool
พี่ร้องเพลงอะไรอ่ะ
ไม่บอกเฮ้ยของพี่ดิผมเป็นรุ่นน้องอะ
เค ไปเวกวนตีนไปเวกวนตีนแล้ว ป๊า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 ยังไม่มีแฟนจริงเหรอ
ไม่มีครับ
ว้าว ว้าว งั้นจีบได้ไหมคะ
ร้าเลยเคย
งั้นจีบได้ไหมคะ
จีบ จีบได้อยู่
<laughs>
แต่ คนพูดไม่เก่งนะคะ
อืม
เอ้า
ทำไม ทำไมเสียงลูกทำไมเสียงลูกคือตอแหลแท้
เนี่ย
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวว่าลูกพี่ผมไม่ได้นะ
ฮะ ฮะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะคะ เมื่อกี้ชมเหรอคะเนี่ย
อ่า
เมื่อกี้ชมเหรอคะ
เขาตื่นเต้น
ชมครับ ชมฮะ
อืม
ชมว่า
อืม ไม่ทำแล้วงานพวกเนี้ย
สตรอเบอรี่อะนะคะใช่ไหม
ไม่จะป้อนสตรอเบอรี่ครับ
อ๋องั้นจีบได้ใช่ไหมคะ
ตามสบายฮะ
ตามสบายด้วย เอาละ
เป็นเอฟเฟกต์ที่น่าทึ่งมากเลยนะคะ
ฮะอะไรนะคะ เมื่อกี้ลูกไงเมื่อกี้ลูกอันนี้แม่คะ
จริงดิ
ใช่ อันนี้แม่ไงคะ
จริงดิ ลุงเบอร์ สองใช่ไหมที่ลูกคนนี้แม่เหรอ
Leave me alone.
ใช่ครับ
ไม่เราโสดจริงไหมคะเนี่ยวันนี้แบบกำลังหาคู่อยู่ค่ะ
โสดครับโสดโสด
โอ้โห มันแมวเลยวะ
โสดและโสดจริง
ชินกับแมวที่บ้าน
โสด
โสด
นะคะแบบชินกับการแบบเลือกคู่
อ๋อหาคู่
เดี๋ยวมันจะใกล้ฤดูผสมพันธุ์แล้วนะคะเราต้องหาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ให้ลูกเล่นเหมือนเดิมแล้วค่ะเดี๋ยวไปละยังไงแบบมีเฟซไหมคะ
มีเฟซมีไลน์ครับ
แล้วมีใจไหมคะ
ก็มีครับคนทุกคนก็มีหัวใจ
โอเคเลยโอเค
นี่
เฮ้
เคเขาเมิน
ย
รู้แล้ว
เราอ่ะเขาเมินเราเราให้ลูกมาเล่นแล้วเราไม่เล่นละไปดีกว่าผู้ชายไม่สนใจอีกแล้ว
ไม่ได้ วิ่งวิ่งตามมันเนี่ยไม่สนใจตรงไหน
อื้อหือตรงไหน
เฮ้ยแบบ
วิ่งตามด้วย
นี้ก็มีใจเหรอ แบบนี้ก็มีใจเหรอคะ อยากเล่นกับลูกหรืออยากเล่นกับแม่คะ
ก็มี เล่นกับใครก็ได้ครับ
เรียบร้อย
นี่ไง เล่นอะไรดีหนา
มาชุบค่ะอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆตรงนี้ชุบได้ตรงนี้ตรงนี้ชุบได้
โอ้โห โอ้โห ยิงได้ไงวะโอ้โหหัวตี้ไม่หัวเครื่อง
ใช่เหรอ โอเคหมดตี้
เนี่ย ชื่อเฟซอะไรฮะ
เอ้าเดี๋ยวบอกไม่เล่นเฟซไงคะ
อือหือฟาร์มาส
ไม่ค่อยได้เล่นครับส่วนมากจะคุยไลน์มากกว่า
<laughs> ผู้ชายวิจัยว่ะ
โอ้โหแม่ง มาทีละสองสามตัวเลย แล้วซับของเข้าไปก่อน
เธอเมื่อกี้เธอว่าอะไรนะคะเธอเอายังไม่ออกมาเหรอฮัลโหลค่ะนึกว่าหายไปแล้วนึกว่าออกเกมไปแล้ว
ไม่ยาวเฟซก่อนจะนอนละพรุ่งนี้ทำงานครับ
เฮ้ย เอาเป็นเราปกติเล่น TikTok ไหมคะ
ก็เล่นครับ
งั้น มา TikTok ได้ไหมคะเดี๋ยวไป follow กับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรบอกเขาไหมสิ โอเครู้เรื่อง
จบนะ
อ่า
นี่เพื่อนนี่มากับกูไหมเนี่ย ลูกบาส
โอ้โห
นะ
ลูกบาสครับลูกบาสลูกบาส
ลูกบาสชาแนล
แล้วเธอชื่อใน TikTok อะไรอ่ะ
ชื่อเฟซชื่อไลน์ชื่อตอบชื่อไอจีกล้วยหลังสวนครับ
กล้วยอะไรนะ
กล้วยหลังสวน
กล้วยหลังสวนเหรอ
กล้วยหลังสวน ใช่ครับ
ไม่ทำไมชื่อน่ารักจังเลยคะชื่อเล่นชื่อกล้วยเหรอ
ใช่ครับ
เว้อ พี่กล้วยคะพี่กล้วยพี่กล้วยพี่กล้วยขายอะไรคะเนี่ยในรูปโปรไฟล์อะ
อ๋อไอ้นั่นแค่ผัดอาหาร
สเปคเลยนะคะเนี่ยผู้ชายทำกับข้าวได้เนี่ย
อืมเชฟครับก่อนจะมาทำช่างเชื่อมครับ
โอ้โห อะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนี้คะเนี่ยสเปคจริงชอบ
อืมวางมือจากการทำอาหาร
อ้าวแล้วอะไรอย่างงี้จะมาแล้วใครจะทำกับข้าวให้เรากินนะคะ
ต้มมาม่านี่นับว่าทำอาหาร
วางแผนไว้ว่าจะเปิดร้านอาหารครับ
โอ้ยรับคนช่วยทำบัญชีไหมคะ
แต่ว่า ก็หาอยู่เหมือนกันนะ
ครับเด็กเสิร์ฟไหมครับ
อุ้ย
เด็กล้างจานครับ
คืออะไรตกงานกันหมดเลยเหรอเธอตอนเธอนาทีนี้ตกงานกันหมดเลยรับเลี้ยง
แล้ว
ทั้งครอบครัวไหมคะ
นี่ มันก็ต้องดูแลกันไปครับคนเรา
อืมใช่
ทำไมน่ารักขนาดนี้คะเนี่ยขอหยิกแก้มทีนึงได้ไหม
เมื่อก่อนก็เป็นคนเที่ยวเตะเหมือนกันแต่ว่ามันเลยวัยนั้นมาแล้ว
น่ารักจังเลยเนี่ย add TikTok เขามาหรือยังคะ
ชื่ออะไรยังไม่รู้เลยใช้แอด
ลูกบาสครับลูกบาสให้ผม
ลูกบ้านไง เดี๋ยวพิมพ์ให้ไหม
สะกดให้ไหม
อ๋อ
ภาษาอังกฤษนะครับ
ผมใช้เครื่องสำรองอันนี้ไปนะครับ
ทำไมมีหลายเครื่องอะคะแบบนี้เราจะไว้ใจได้เหรอ
ก็คือว่าคุยงานกับลูกค้าครับ
เลยต้องมีหลายเครื่องเหรอคะแล้วพี่จะหลายใจกับเราไหมอะ
สองสอง ใช้สองเครื่องครับแต่ไม่สองใจแน่นอนฮะ
ว้าว เฮ้ยเราเจอแล้วอะเราเล่นเกมวันนี้เพื่อวันนี้แหละแล้วโชคชะตาก็เห็นใจอะแล้วก็ส่งคนดีๆแบบนี้มาให้เราอะ
คมกริบ ตกลงเป็นคนพิจิตรใช่ไหม
พรหมลิขิตพรหมลิขิตไม่ใช่คน
บาส
อ๋อ
วิจิตรฮัลโหล
ไปละอ๋อ
add มาหรือยังคะเธอ
บาสไหน
ลูกบาสลูกบาสลูกบาส Channel ไงคะ
เยอะซะ
แบบไหนวะ
ไม่มันมีหลายตัวเหลือเกินหลายคนใช้ไง
ใช่หรอที่รูปโปรไฟล์ชมพูชมพูอะครับเสียใจอะ
จริงจริงจริง
LOOK ภาษาอังกฤษนะภาษาอังกฤษนะ
แล้วก็ไม่บอก
ดูในแชททีม
เดี๋ยวก็
จบแล้ว
ดูในแชททีมก็ได้ครับผมพิมพ์ให้นะผมพิมพ์ให้นะ
แล้วก็ไม่บอกเออเราเป็น
เออแล้วทำไ
ผมพิมพ์แชท
คนไทยอ่ะทำไม
ม
ทีมพี่
ไม่พิมพ์ภาษา
ไม่บอก
ผมให้แล้ว
ไทยมา
อะลูกน้องลูกน้องของลูกเราอะทำไมไม่บอกแล้วเราลูกติดอย่างเงี้ยติดไหมคะถ้ามีลูกติดแล้วอะ
ลูก
ไม่เกี่ยวครับ
จริงเหรอแล้วอย่างนี้เราควรจะรักเราแบบที่เรารักลูกเราไหมอะ
อืม
ถ้าคิดจะเลือกแล้วมันต้องรักทั้งหมดอะ
ของจริง
ตกลงเป็นคนอ๋อ
อันนี้คือแบบพูด แบบนี้ <laughs> คือพูดกับสาวอย่างนี้ทุกคนเลยปะคะเนี่ยฮะ
ไม่เคยไม่เคยคุยกับใคร
ฮะ
LOOK แล้วก็อะไรนะ
BAZ ครับ
รูปชมพูนี่เซอร์ไลท์อยู่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับอ้วง
อ๋อ
พี่กล้วยมาคอมเมนต์หน่อยได้ไหมคะเนี่ยเราบอกคนดูแล้วว่าเราเจอแฟนแล้วเราจะไม่โสดแล้วเราเจอแล้วพ่อของลูกเราเราเจอเราหาพ่อให้โซฮีได้แล้วสวัสดีครับกล้วยหลังสวน <laughs> นี่ไงพ่อของลูกเราพี่กล้วยเรามีอะไรจะบอก
ว่า
อืมลูกกับแม่คือคนเดียวกันค่ะสรุปแล้วอะ
อืม
รับเลี้ยงไหมคะ
เป็นได้ ได้ทั้งคู่อะครับ
อะไรวะเนี่ย
ไปเวนั้นซะแล้ว
อะไรวะเนี่ยยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะฝากรับเลี้ยงดูด้วยนะคะพี่กล้วย
เลี้ยงเลี้ยงยาวๆเลยไหมฮะ
ฝากติดตามไว้นะครับ TikTok ของ
ขอบคุณนะคะพี่กล้วยฝากช่องด้วยนะคะ
ลูกพี่ผมเอง
LookBazChannel เมื่อกี้รู้ป่ะว่าเป็นคนเดียวกันอะ
ได้ รู้รู้ครับ
แล้วรู้
ใช้เอฟเฟกต์
ฮะ
รู้ตั้งแต่เสียงลูกแล้วครับ
เอฟเฟกต์
ลูกพี่ทำใหม่ดิทำใหม่ดิลูกพี่
ไม่ได้แยบครับพี่ เสียงคอเลยครับพี่ เหมือนป้าเหมือนป้าเหมือนป้า
อ๋อ เหมือนเหมือนอยู่เหมือนอยู่
เหมือนอยู่เหมือนอยู่เลยนะ
เหมือนที่
เสียงโคตรเท่
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับป๊าป๊าไว้เล่นกันนะครับขอบคุณที่มา สร้างสีสันให้กับ
ครับผมเดี๋ยวไว้มาใหม่
ชีวิตผมครับ ได้เลยครับขอบคุณครับพี่